คุณเคยจินตนาการไหม ว่าระหว่างการเตือนภัยสึนามิ แทนที่ผู้คนจะหนีเอาตัวรอด บางคนกลับยืนยิ้มและรอคอยบางสิ่ง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นจริง เมื่อผู้กำกับฮอลลีวูดชื่อดัง ต้องเผชิญกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่ชายหาดในไทย สิ่งที่เขาเห็นผ่านเลนส์กล้อง ไม่ใช่แค่คลื่นยักษ์ใหญ่ แต่มันคือบางสิ่งที่ไม่ควรถูกบันทึกลงมาเลย และกล้องเครื่องนั้น ยังคงเก็บความลับที่น่าสะพรึงไว้จนถึงทุกวันนี้ อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยิน อาจทำให้คุณไม่กล้ามองทะเลเหมือนเดิมอีกต่อไป กดติดตามและฟังจนจบ แล้วคุณจะเข้าใจว่าการมองเพียงครั้งเดียว อาจเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล เสียงประกาศดังขึ้นกลางหาดทรายเงียบสงัด ขอให้ทุกคนอพยพขึ้นที่สูงโดยด่วน ขณะนี้มีการเตือนภัยสึนามิ ผู้กำกับฮอลลีวูดชื่อดังที่เพิ่งเดินทางมาถ่ายทำภาพยนตร์ในไทย หยุดยืนกลางแดดร้อนจัด เหงื่อซึมที่หน้าผาก ดวงตาจับจ้องไปยังเครื่องขยายเสียงริมชายหาด เขาคิดว่าผู้คนจะต้องแตกตื่น วิ่งหนี ร้องไห้ หรือรีบหาที่ปลอดภัย แต่สิ่งที่เห็นกลับตรงกันข้าม ชายหญิงบางกลุ่มยังคงนั่งกินอาหารทะเลริมทะเล บางคนยกแก้วชนกันราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงหัวเราะประหลาดลอยคลอไปกับคลื่น หัวใจของเขาเต้นแรง ไม่ใช่เพียงเพราะเสียงเตือนภัย แต่เพราะความไม่เข้าใจต่อพฤติกรรมเหล่านี้ ลมทะเลพัดแรงขึ้น ธงสีแดงริมชายหาดสะบัด ราวกับกำลังตะโกนเตือน แต่เด็กๆ บางคนกลับยังเล่นน้ำ เสียงกรี๊ดกราดผสมกับเสียงประกาศเตือนที่ย้ำชัด เขารู้สึกเหมือนอยู่ในฉากหนังสยองขวัญที่ไร้สคริปต์ ภาพตรงหน้าชวนให้ขนลุกมากกว่าภัยธรรมชาติที่กำลังจะมาถึง ทุกก้าวที่เขาเดินผ่าน สายตาชาวบ้านบางคนหันมามองด้วยรอยยิ้มแปลกๆ เหมือนกำลังทดสอบว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไป ผู้กำกับยกกล้องขึ้น มือสั่นเล็กน้อย เขาพยายามบันทึกภาพ เพื่อยืนยันว่าตนไม่ได้เพ้อไปเอง เสียงคลื่นเริ่มดังขึ้น หนักแน่นและลึกกว่าปกติ กลืนกินทุกเสียงหัวเราะรอบตัวเขาอย่างช้าๆ แล้วจู่ๆ เด็กหญิงคนหนึ่งหันมามองเขา รอยยิ้มของเธอกว้างผิดปกติ แววตาไร้ความหวาดกลัว และเธอก็พูดเสียงเบา อย่าหนีเลย มันกำลังมา หัวใจของผู้กำกับหยุดเต้นไปชั่วขณะ เขาไม่แน่ใจว่าเป็นคำพูดจริง หรือเพียงเสียงหลอนจากบรรยากาศรอบตัว ผู้กำกับยืนนิ่ง หูยังคงได้ยินเสียงคลื่นกระแทกฝั่ง แต่คำพูดของเด็กหญิงก้องอยู่ในหัว อย่าหนีเลย มันกำลังมา เขาหันมองรอบตัว ผู้คนบางส่วนเริ่มเก็บของช้าๆ ราวกับไม่รีบร้อน เหมือนรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น กล้องในมือสั่นหนักขึ้น เขาพยายามซูมไปยังกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติที่กำลังรีบวิ่งหนี เสียงตะโกนเป็นภาษาอังกฤษดังระงม ตัดกับความเงียบเฉยของชาวบ้านไทยบางคนที่ยังยืนมองทะเล ลมแรงพัดจนร่างกายเขาเซ กลิ่นเค็มจัดจากทะเลตีเข้าจมูก เหมือนสัญญาณบางอย่างที่กำลังเตือนว่า คลื่นยักษ์ใหญ่ใกล้เข้ามา เด็กหญิงคนนั้นยังคงยืนอยู่ ผมยาวเปียกชื้นสะบัดไปตามแรงลม สายตาจับจ้องผู้กำกับไม่ละไปไหน ริมฝีปากค่อยๆ ขยับอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เขาก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นถี่จนแทบหลุดออกมา ความรู้สึกแปลกประหลาดตีตื้นขึ้นมาที่อก เหมือนกำลังอยู่ในฉากสุดท้ายของหนังที่ไม่มีทีมงานไม่มีการถ่ายทำ เสียงไซเรนเตือนภัยดังใกล้เข้ามา ผู้คนเริ่มแตกตื่นจริงจัง แต่ในห้วงวินาทีเดียวกันนั้น ผู้กำกับเห็นบางอย่างไหววับอยู่กลางทะเล เหมือนเส้นดำหยักใยที่ค่อยๆ โผล่ขึ้นจากผืนน้ำ เขายกกล้องขึ้นอีกครั้ง แต่ภาพที่จับได้ในเลนส์กลับทำให้เขาแทบปล่อยกล้องร่วง ในเลนส์ของกล้อง สิ่งที่ปรากฏไม่ใช่แค่คลื่นหยักใย แต่เป็นเงาร่างมหึมาที่กำลังโผล่ขึ้นจากน้ำ เส้นสีดำขนาดใหญ่ บิดตัวไปมาราวกับมีชีวิต แสงแดดสะท้อนบนผิวน้ำทำให้เห็นเป็นรูปทรงคล้ายแขนขา ไม่ใช่เพียงแค่คลื่นธรรมชาติ ผู้กำกับตาเบิกกว้าง ลมหายใจติดขัด เสียงรอบข้างเริ่มจางลง เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง เพื่อให้เขามองภาพตรงหน้าอย่างชัดเจน ทันใดนั้น เด็กหญิงที่ยืนอยู่ริมหาดหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่เหมือนเสียงเด็กทั่วไป แต่ทุ้มลึกและก้องสะท้อน เหมือนมาจากที่ไกลออกไปกลางทะเล ผู้คนที่ยังยืนเฉยๆ หันมามองเขา แววตาของพวกเขาเหมือนกันทุกคน นิ่งเย็นชาและเต็มไปด้วยความลับ หัวใจของผู้กำกับเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขาก้าวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว ทรายใต้เท้าเย็นเฉียบราวกับกำลังถูกดูดลงไปทีละน้อย เสียงคลื่นดังโครมครั้งใหญ่ ฝุ่นละอองน้ำกระเซ็นสูงขึ้นฟ้า และในชั่ววินาทีนั้น เงาดำมหึมาขยับเข้ามาใกล้ฝั่ง เขายกกล้องขึ้นอีกครั้ง มือสั่นสะท้าน ภาพในจอเล็กสั่นไหว แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ ใบหน้าของบางสิ่งที่โผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำ ดวงตาคู่นั้น ใหญ่เท่าประตูบ้าน สีดำสนิทจนดูเหมือนหลุมลึกไร้ก้นบึ้ง สายตาจับจ้องตรงมาที่ผู้กำกับเพียงคนเดียว กล้องในมือเขาแทบหล่น เสียงหัวใจเต้นดังกว่าคลื่น เหงื่อไหลลงข้างแก้มแม้ลมทะเลจะเย็นเฉียบ ร่างเงามหึมาโผล่ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เผยให้เห็นเกล็ดมันวาวสะท้อนแสง คล้ายสัตว์ในตำนานมากกว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกจริง เด็กหญิงยืนสงบนิ่ง ใบหน้าของเธอเงยขึ้นมองสิ่งนั้น ก่อนหันกลับมายิ้มให้เขา รอยยิ้มที่กว้างผิดธรรมชาติ จนริมฝีปากแทบแตะถึงใบหู ทันใดนั้น เสียงประกาศเตือนภัยก็เปลี่ยนไป จากเสียงเจ้าหน้าที่ กลายเป็นเสียงที่ก้องลึก คล้ายเสียงของสัตว์ประหลาดกลางทะเล ผู้คนบางส่วนที่ยืนเฉยอยู่ เริ่มก้าวเท้าเข้าหาสิ่งมหึมา ราวกับกำลังเดินเข้าสู่อ้อมกอดของมัน ผู้กำกับถอยหลังไม่หยุด กล้องสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ทุกสัญชาตญาณตะโกนให้เขาหนี แต่สายตากลับไม่อาจละจากภาพตรงหน้า เสียงคลื่นถาโถมครั้งใหญ่ พื้นทรายสั่นสะเทือน และทันใดนั้น ดวงตาสีดำสนิทคู่มหึมาก็หายวับไปจากเลนส์ เขาก้มมองจออีกครั้ง ภาพที่เห็นไม่ใช่ทะเล แต่เป็นใบหน้าของเด็กหญิงเต็มจอเล็ก จ้องมาที่เขาอย่างใกล้ชิดเกินไป ผู้กำกับสะดุ้งเฮือก มือแทบปล่อยกล้องร่วงลงพื้น ภาพใบหน้าเด็กหญิงเต็มจอเล็กนั้น ดวงตากลมโตกลับกลายเป็นสีดำสนิท ไร้แววตาไร้แสงสะท้อนใดๆ เขาหันหน้าขึ้นจากกล้อง เด็กหญิงยังยืนอยู่ที่เดิม แต่ตอนนี้ใกล้กว่าเดิม ราวกับเพิ่งขยับเข้ามาโดยไม่มีเสียงฝีเท้าเลยแม้แต่น้อย ริมฝีปากเธอขยับช้าๆ เอื้อนเอ่ยคำที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ นี่ไม่ใช่คลื่นธรรมดา นี่คือการกลับมา ก่อนที่เขาจะถามว่าใครกลับมา พื้นทรายใต้ฝ่าเท้าก็สั่นสะเทือนแรง เสียงกรีดร้องจากนักท่องเที่ยวดังระงม ผู้คนวิ่งหนีขึ้นฝั่งอย่างโกลาหล แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกยิ่งกว่าคลื่นยักษ์ใหญ่ที่กำลังถาโถมเข้ามา คือชาวบ้านบางกลุ่ม กลับยืนนิ่ง ยกมือขึ้น เหมือนกำลังต้อนรับอะไรบางอย่างที่โผล่ขึ้นจากทะเล ผู้กำกับหอบหายใจหนัก เขาไม่รู้ว่าควรจะหนีไปทางไหน หรือควรถ่ายเก็บทุกภาพไว้จนวินาทีสุดท้าย แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงทุ้มแหบพร่า อย่าถ่ายต่อ ไม่อย่างนั้นมันจะเห็นนายชัดเจนกว่าที่คิด ผู้กำกับชะงัก เสียงนั้นเย็นวาบเหมือนลมที่พัดผ่านต้นคอ เขาหันกลับไปช้าๆ เบื้องหลังไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ไม่ใช่นักท่องเที่ยว แต่เป็นชายชราผิวกร้านที่ดวงตาลึกโบ๋ราวกับไม่หลับมานานหลายปี ชายชรายืนถือไม้เท้า ปลายไม้ปักลงบนทรายที่กำลังสั่นไหว น้ำทะเลซัดเข้ามาถึงข้อเท้า แต่เขากลับไม่ขยับหนีแม้ก้าวเดียว นายกำลังทำให้มันรับรู้ ชายชราพูดต่อ เสียงหนักแน่นแต่แฝงความสั่น กล้องของนายคือสายตาที่มันใช้เชื่อมกับโลกนี้ ผู้กำกับหายใจแรง เหงื่อไหลชุ่ม เขามองกล้องในมือราวกับมันเป็นระเบิดเวลา ภาพในจอเล็กยังสั่นไหว เผยให้เห็นคลื่นดำขนาดมหึมาที่คืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นทุกวินาที เด็กหญิงที่ยืนอยู่ไม่ไกล ตอนนี้กำลังหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นก้องสะท้อนอยู่ในหัวเขา ราวกับไม่ได้ดังออกมาจากปากจริงๆ ผู้กำกับเริ่มตัวสั่น เขาไม่รู้ว่าอะไรเลวร้ายกว่ากัน ระหว่างการเผชิญหน้ากับคลื่นยักษ์ใหญ่ หรือการได้รู้ว่ามีบางสิ่งที่ใช้สายตาของเขาในการจ้องกลับมา จู่ๆ หน้าจอกล้องดับวูบ แต่เพียงเสี้ยววินาทีถัดมา มันกลับติดขึ้นเอง และภาพที่ปรากฏไม่ใช่ทะเลอีกต่อไป แต่เป็นภาพใบหน้าของเขาเอง ในมุมที่ไม่มีใครควรถ่ายได้ ผู้กำกับตัวแข็งทื่อ ภาพในจอกล้องสะท้อนใบหน้าของเขา แต่ไม่ใช่ใบหน้าปกติ แววตาที่มองออกมาจากจอนั้นว่างเปล่า ริมฝีปากแสยยิ้มกว้างเกินมนุษย์ เขาสะดุ้งรีบกดปิดกล้อง แต่กล้องกลับไม่ยอมดับ เสียงคลื่นกระแทกฝั่งยังดังระงม แต่ถูกกลบด้วยเสียงกระซิบเบาๆ ที่ลอดออกมาจากลำโพงของกล้อง ตอนนี้มันเห็นนายแล้ว หัวใจเขาเต้นแรงราวกับจะระเบิด ชายชรากระแทกไม้เท้าลงพื้นทราย สายตาจริงจัง โยนมันทิ้ง ถ้าไม่อยากถูกดึงเข้าไป ผู้กำกับลังเล มือสั่นสะท้าน ในหัวเต็มไปด้วยเสียงตะโกนขัดแย้งกันเอง กล้องที่ถืออยู่อาจเป็นหลักฐานเดียว แต่ก็อาจเป็นประตูที่พาเขาไปสู่สิ่งที่ไม่ควรเห็น ทันใดนั้น เด็กหญิงก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาสีดำสนิทของเธอสะท้อนแสงวูบวาบ เธอเอ่ยเสียงแผ่ว อย่าเชื่อเขา เก็บมันไว้ แล้วนายจะได้รู้ความจริง เสียงคลื่นดังโครมใหญ่ เงามืดมาจากกลางทะเลคืบคลานใกล้เข้ามา ผู้กำกับยืนอยู่ท่ามกลางสองทางเลือก เสียงชายชราที่สั่งให้ทิ้งกล้อง กับเสียงเด็กหญิงที่บอกให้เก็บมันไว้ เขากัดฟันแน่น เหงื่อไหลชุ่มทั้งตัว โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ในมือกล้องยังคงถ่ายทอดภาพบางสิ่งที่ไม่ควรถูกถ่าย มือของผู้กำกับสั่นจนเส้นเลือดผุด ปลายนิ้วเกร็งราวกับกล้องนั้นหนักขึ้นเป็น 10 เท่า เสียงคลื่นที่เคยดังระงมกลับเงียบวาบไปชั่วขณะ เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขา และเสียงกระซิบประหลาดที่ลอดออกมาจากตัวกล้อง ถ่ายต่อ อย่าหยุด มันใกล้แล้ว สายตาของเขาหันไปที่ชายชราผู้ที่ยืนฝังไม้เท้าลงในทราย สายตาคมเต็มไปด้วยความกลัวที่ปิดไม่มิด ถ้าเก็บมันไว้ นายจะไม่รอด ชายชราตะโกน แต่ทันใดนั้นเด็กหญิงก็ก้าวเข้ามา เธอยื่นมือเล็กๆ มาแตะที่ข้อมือของเขา สัมผัสเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ทำให้เขาชะงักจนแทบปล่อยกล้องร่วง คุณต้องถ่าย เธอเอ่ยเสียงเบาแต่ชัดเจน เพราะสิ่งที่กำลังขึ้นมาจากทะเลต้องการให้โลกเห็น ผู้กำกับเบิกตากว้าง คำพูดนั้นเหมือนคำสั่งมากกว่าคำขอร้อง จากนั้น เสียงคลื่นมหึมาดังขึ้นจากใต้ท้องทะเล พื้นทรายสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว น้ำทะเลแตกตัวออก เผยให้เห็นเงาสีดำขนาดมหึมาที่กำลังโผล่ขึ้นมา กล้องในมือสั่นอย่างรุนแรง แต่จู่ๆภาพในเลนส์กลับนิ่งชัด ชัดเกินกว่าตาเปล่าจะมองได้ และในเลนส์นั้น เขาเห็น หน้าคนจำนวนมาก ซ้อนทับกันอยู่บนร่างดำมหึมา แต่ละใบหน้ามีแววตาเว้าวอน เหมือนถูกกักขังอยู่ในทะเลมานานนับร้อยปี ผู้กำกับหายใจติดขัด ภาพในเลนส์คมชัดราวกับมีใครตั้งใจบังคับ ใบหน้าจำนวนมหาศาลเคลื่อนไหว ปากแต่ละคนขยับพร้อมกัน ส่งเสียงกระซิบประสานจนกลายเป็นเสียงคำรามต่ำ ปล่อยเราออกไป เสียงนั้นก้องสะท้อนอยู่ในหัว จนเขาแทบล้มลงคุกเข่าบนทราย มือที่จับกล้องแน่นสั่นไม่หยุด แต่กลับไม่สามารถปล่อยกล้องได้ เหมือนมันติดแน่กับฝ่ามือของเขา เด็กหญิงยืนอยู่ใกล้ๆ เธอยิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิม เห็นหรือยัง นี่คือสิ่งที่เขาไม่เคยอยากให้ใครเห็น ชายชราตะโกนสวน เสียงแตกพร่าอย่ามองมัน ปิดตาซะ เขาฟาดไม้เท้าลงกับทราย จนเกิดรอยแตกเป็นเส้นยาว คลื่นน้ำถอยกลับอย่างผิดธรรมชาติ ราวกับถูกกดทับ แต่ผู้กำกับกลับไม่ขยับ สายตายังตรึงอยู่ที่เลนส์ เพราะตอนนี้ ท่ามกลางใบหน้ามากมายนับไม่ถ้วน เขามองเห็นบางสิ่งที่ทำให้เลือดในกายเย็นวาบ ใบหน้าของตัวเองกำลังจ้องกลับมาจากร่างมืดนั้น พร้อมรอยยิ้มเดียวกัน รอยยิ้มที่กว้างเกินมนุษย์ ผู้กำกับชะงักงัน ดวงตาในเลนส์ของเขาอีกคนจ้องกลับมา แววตานั้นไม่ใช่ของเขา แต่มืดมิดว่างเปล่า เหมือนรูปหล่อที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อแทนที่ตัวจริง ริมฝีปากของใบหน้าบนร่างดำขยับช้าๆ คำพูดเล็ดลอดออกมา เสียงทุ้มลึกจนพื้นทรายสั่นสะเทือน ที่นี่คือบ้านของเจ้าแล้ว มือผู้กำกับเริ่มชา เหมือนเส้นเลือดถูกดึงรั้งไปทางทะเล กล้องในมือหนักขึ้นเรื่อยๆ ราวกับกำลังดูดพลังชีวิตของเขา เด็กหญิงยิ้ม สายตาของเธอเปล่งประกายประหลาด เขาเลือกนายแล้ว นายจะได้อยู่ตลอดไป ชายชรากระแทกไม้เท้าลงอีกครั้ง เสียงดังปังสะท้อนก้องไปทั่วหาด อย่าฟัง มันคือกับดัก ถ้าเจ้าปล่อยให้สายตานั้นดึงเข้าไปจะไม่มีวันกลับออกมา ผู้กำกับกัดฟันแน่น เหงื่อไหลท่วมตัว เสียงคลื่นซัดโครมใหญ่ครั้งใหม่ดังสนั่น ละอองน้ำเย็นจัดปกคลุมทั่วทั้งหาด แต่เขากลับรู้สึกเหมือนถูกน้ำแข็งกัดกินเข้าไปในกระดูก ภาพในกล้องยังคงคมชัด ใบหน้าของเขาอีกคนยกยิ้มกว้างขึ้น และทันใดนั้น มือสีดำขนาดใหญ่ ค่อยๆยื่นออกมาจากในเลนส์เหมือนจะคว้าตัวเขาเข้าไปข้างใน ผู้กำกับผงะถอยหลัง แต่ฝ่าเท้ากลับจมลึกลงในทราย เหมือนพื้นหาดกำลังดูดเขาไว้ มือสีดำที่โผล่ออกมาจากเลนส์ยังคืบคลานเข้ามาใกล้ ปลายนิ้วเย็นจัดราวกับไอทะเลยามเที่ยงคืน เขาพยายามดึงกล้องออกห่างจากตัว แต่ยิ่งออกแรงกล้องยิ่งแนบแน่นกับฝ่ามือ สายรัดที่ข้อมือกลับบีบรัดแน่น เหมือนงูที่กำลังรัดเหยื่อ ชายชราตะโกนสุดเสียง โยนมันทิ้งเดี๋ยวนี้ ก่อนที่มันจะดึงเจ้าเข้าไปแทน เด็กหญิงหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นสะท้อนก้องเหมือนมาจากก้นทะเล เธอก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาสีดำของเธอส่องประกายวาววับ อย่าเชื่อเขา กล้องนี้จะทำให้นายกลายเป็นตำนาน มือสีดำยาวเหยียดออกมาเกือบถึงหน้าอก ผู้กำกับหอบหายใจแรง หัวใจเต้นกระหน่ำเหมือนกลองศึก เขารู้ว่าถ้าปล่อยให้สัมผัสเพียงครั้งเดียว บางสิ่งที่อยู่ในเลนส์จะดึงเขาไปตลอดกาล ลมทะเลกระหน่ำจนต้นปาล์มโค้งงอ เสียงคลื่นถาโถมกลบทุกอย่าง แต่ในโสตประสาทของเขา กลับได้ยินเพียงเสียงเดียว เสียงกระซิบชัดเจนออกมาจากกล้อง ถึงเวลาเปลี่ยนที่แล้ว มือสีดำทะลุออกมาจากเลนส์จนสุดแขน ปลายนิ้วแตะเข้าที่หน้าอกผู้กำกับ ความเย็นจัดแล่นเข้ามาเหมือนน้ำแข็งไหลตามเส้นเลือด เขาสะดุ้งเฮือกร่างกายเกร็งแน่นจนหายใจไม่ออก ดวงตาในเลนส์บิดเบี้ยว ภาพของเขาอีกคนยิ้มกว้าง ขณะที่ริมฝีปากค่อยๆขยับ เจ้าจะเป็นฉัน และฉันจะเป็นเจ้า ผู้กำกับกรีดร้อง แต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปในคลื่นคำราม ร่างของเขาเริ่มถูกดึงเข้าหากล้อง ทีละน้อย ทีละน้อย เหมือนแรงดูดไร้ก้นบึ้งกำลังกลืนกิน ชายชรากระแทกไม้เท้าลงกับพื้นทรายสุดแรง เสียงดังสะท้อนจนพื้นหาดสะเทือน ร่องทรายแยกออกเป็นเส้นยาว แสงประหลาดพุ่งขึ้นจากรอยแยกนั้น กระแทกเข้าใส่มือสีดำจนมันชะงัก หนีซะ นี่คือโอกาสเดียว ชายชราตะโกนเสียงสั่นระรัว ผู้กำกับพยายามดึงมือออกจากกล้อง เหงื่อผสมกับทรายเกาะเต็มฝ่ามือ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แต่กล้องกลับยึดติดเหมือนรากไม้ฝังลึกลงในเนื้อ เด็กหญิงก้าวมาข้างหน้า สายตาเย็นเยียบจ้องเขา แล้วพูดเสียงเบาราวกับสายลมพัด อย่าหนีเลย มันเรียกนายแล้ว ทันใดนั้น คลื่นมหึมาก็ถาโถมเข้ามา กลืนทุกเสียงทุกภาพรอบตัว เหลือเพียงแสงวาบสุดท้ายในเลนส์กล้อง แสงวาบจากเลนส์สว่างจ้าจนเขาต้องหลับตา ความเย็นเฉียบแล่นไปทั่วร่าง เหมือนถูกดึงเข้าสู่ห้วงน้ำที่ไร้ที่สิ้นสุด เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง ทุกอย่างเงียบสงัด เสียงคลื่นหายไป เสียงผู้คนหายไป แม้แต่ลมทะเลก็ไม่เหลือ เขายืนอยู่กลางทะเลทรายมืดมิด พื้นทรายสีดำ ท้องฟ้าไร้ดวงดาว มีเพียงแสงสลัวจากกล้องในมือที่ยังติดอยู่ หน้าจอกล้องส่องสว่าง เผยให้เห็นภาพหาดทรายที่เขาเพิ่งยืนอยู่ ชายชรากำลังกวาดตามองหาเขา ตะโกนเรียกชื่อแต่ไม่มีใครได้ยินเสียง เด็กหญิงยังคงอยู่ที่นั่น หันหน้ามองกล้อง เธอยิ้มช้าๆ แล้วเอื้อมมือแตะเลนส์ ตอนนี้นายอยู่ข้างในแล้ว ผู้กำกับหอบหายใจหนัก เขามองรอบกาย พื้นทรายสีดำเริ่มขยับตัว กลายเป็นมือหลายสิบคู่กำลังคืบคลานขึ้นมาจากใต้ดิน ทุกมือเย็นเยียบ ทุกมือพยายามดึงรั้งเขาไว้ไม่ให้หนี เสียงกระซิบจากรอบทิศเริ่มดังขึ้นพร้อมกัน หนึ่งในเรา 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 ผู้กำกับกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงกลับไม่ออกจากปาก ทุกอย่างถูกกลืนหายไปในความมืด เหลือเพียงเสียงกระซิบที่ดังก้องอยู่ในหัว มือเย็นเฉียบหลายสิบคู่ดึงรั้งขาและแขนเขา เล็บยาวขูดผิวจนแสบ เลือดสีดำซึมออกมาแทนเลือดแดง เขาพยายามสะบัดหนี แต่ยิ่งดิ้นมือเหล่านั้นยิ่งโอบรัดแน่น ลากร่างเขาลงไปในพื้นทรายสีดำที่ไหววับเหมือนผืนน้ำ ในจังหวะสุดท้ายที่หัวเขากำลังจมลง กล้องในมือก็ส่องแสงสว่างอีกครั้ง หน้าจอแสดงภาพ เป็นตัวเขาเองกำลังยืนอยู่ริมชายหาด มีกล้องห้อยคอ ดวงตาว่างเปล่า และริมฝีปากยิ้มกว้างผิดรูป ไม่ นั่นไม่ใช่ฉัน เขาคำรามในใจ แต่เสียงนั้นถูกกลืนไปกับเสียงกระซิบแผ่วลึก ตอนนี้มันคือเจ้าแล้ว มือสีดำดึงร่างเขาลงไปจนมิด ความมืดหนาทึบปิดปากปิดจมูกปิดตา และในชั่ววินาทีเดียว ทุกอย่างดับวูบ รุ่งเช้า แสงแดดแรกสาดลงบนหาดทราย ผู้คนที่อพยพจากเหตุการณ์เมื่อคืนทยอยกลับมา ทุกอย่างดูเหมือนสงบลง ไม่มีร่องรอยของคลื่นยักย้าย ไม่มีเสียงประกาศเตือนภัย นักท่องเที่ยวบางคนเล่าว่าเห็นเงาดำมากลางทะเล แต่ก็ไม่มีหลักฐานเหลือให้ตรวจสอบ มีเพียงความสับสนและความกลัวที่ยังฝังอยู่ในใจ กล้องวิดีโอของผู้กำกับถูกพบวางอยู่บนทราย แห้งสนิทราวกับไม่เคยถูกน้ำทะเลแตะต้อง ไม่มีร่องรอยว่าเขาหายไปที่ไหน เหมือนตัวเขาหายสาบสูญในอากาศ ทีมงานพยายามเปิดกล้อง แต่หน้าจอขึ้นเพียงภาพทะเลนิ่งสงัด จนกระทั่งวินาทีสุดท้ายก่อนแบตเตอรี่หมด หน้าจอกล้องก็แสดงใบหน้าของผู้กำกับ ยืนยิ้มกว้างอยู่กลางทะเลมืดสนิท ก่อนที่ภาพจะดับวูบไปตลอดกาล ตั้งแต่นั้นมา มีข่าวลือว่า ใครก็ตามที่ลองเปิดกล้องเครื่องนั้นอีกครั้ง อาจไม่เห็นเพียงภาพทะเล แต่จะเห็นตัวเองยืนอยู่ตรงนั้น ในที่ที่ไม่ควรมีใครอยู่เลย